สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับ <coughs> พี่น้องครับผมลุงธัชให้โชควันนี้พบพี่น้องของเราในงวดวันที่ 16 ธันวานะครับพี่น้องครับ 16 ธันวา 66 ผมมาพบมาเจอพี่น้อง และวันนี้ครับมานำเสนอครับ เป็น2ตัวบนตรงๆครับผมวางหลัก10ไว้6ตัวหลักหน่วยไว้6ตัวจะได้36ตัว แล้วผมจะเอาเลขเด่น ที่เดินดีมากครับมา 1-2 ตัวในสูตรนี้ เอามาตัดในเลข10กับหน่วยเนาะ ฟังคำเตือนเลยดีกว่าพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับ คลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับเป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับ สนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับ ด้วยความหวังดีจาก ลุงธัชให้โชคมาฝากและเตือนและทีนี้ ดูตัวสูตรและวิธีทำพี่น้องครับ อันนี้จะอยู่หลัก10นะครับสูตรนี้พี่น้องครับจะอยู่ในหลัก10อันนี้จะอยู่ในหลักหน่วย อันนี้จะเป็นเลขเด่นนะครับอันนี้จะเป็นเลขเด่นอ่ะพี่น้องอยากจะใช้ก็ลองเอาไปคำนวณ ถ้าถูกใจก็ค่อยนำไปใช้ มาครับก่อนจะเข้ารายการก่อนที่จะรับชมพี่น้องครับมาครับเช้านี้ อากาศสดชื่นมากครับที่ต่างจังหวัดนะโดยเฉพาะยโสธรช่วงนี้อากาศสดชื่นมากพี่น้องครับอากาศกำลังดีมากตอนเช้า มากาแฟร้อนๆกันพี่น้องครับ สดชื่นมากพี่น้องครับอร่อยมาก มาผมจะพาพี่น้องคำนวณจาก1ตุลาไปกันแล้วกันนะ เรามาดูครับสูตรที่1ผมให้ใช้หลักแสน หลักแสนก็คือ7จะอยู่ในหลัก10นะ7ไปบวกรหัส7ได้14บวก9ได้23บวก9ได้22บวก9ได้31บวก9ได้40บวก9ได้49หลัก10ของผมสูตรนี้ได้4 3 2 1 0 9และหลักหน่วยพี่น้องครับ ผมให้ใช้ หน่วยล่างบวก110มาต่อกันครับ สูตรที่จะอยู่หลักหน่วยผมก็ให้ใช้หลักแสนเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมทำสีผิดไว้ เป็นอีกสูตรหนึ่ง แสนเป็น7 7บวก4ได้11 11บวก9ได้20บวก9ได้29บวก9ได้38บวก9ได้47บวก9ได้56 เราจะได้อยู่ฝั่งนี้หลัก10ฝั่งนี้หลักหน่วยถ้ามาจับคู่ชุด จะได้6 6 36ตัวพี่น้องครับ36ตัวนี้มันเยอะแล้วทีนี้ผมจะเอาเลขเด่นนะเอามาตัดใน36ตัว วิธีทำครับผมให้ใช้หลักร้อยและหลักหน่วยบน2บวก2เป็น4 4บวก9เป็น13อันนี้คือเลขเด่นนะครับจะมา1ถึง2ตัว4บวก9เป็น13บวก1เป็น14บวก1เป็น15บวก1เป็น16ผมจะใช้4ตัวนี้มาตัดจาก36ตัว งวดสุดท้ายเดี๋ยวผมจะเขียนเป็นคู่ชุดพี่น้องจะได้เห็น แต่ในนี้ ถ้าเรามาดู3 4 5 6จะมีแค่3กับ4อยู่ในหลัก10พี่น้องครับ3 4 6เราจะยึดสูตรนี้คือ3 4 6แล้วถ้ามาดูในสูตรนี้พี่น้องครับ3 4 5 6 3 4 5 6จะมีแค่6ตัวเดียวที่จะอยู่ในสูตรนี้ได้ ถ้าวิธีนำไปใช้เราจะใช้4กับ3นี้มาชน6ตัวนี้ครับเราจะได้อยู่12ตัว12ตัวแล้วเอา6ตัวนี้ มาชน6ตัวนี้ตัวเดียวนี้ จะได้อยู่อีก6ตัว12บวก6เป็น18งวดนี้เราจะได้ใช้อยู่18ชุด ออกอะไรครับ16ตุลา931 446หลัก10ถูกเลข4ตัวนี้ หลักหน่วยถูก6ตัวนี้ เมื่อมาตัดด้วย3 4 5 6จะมี3กับ4อยู่ในสูตรนี้และจะมี6อยู่ในสูตรนี้ สรุปออก4 6สูตรนี้มา2ตัวพี่น้องครับ มา2ตัว ออก4 6ถูกนะครับ มาไปต่อพี่น้องครับผมพาคำนวณ16ตุลาใช้1ตุลาครับ ใช้11พฤศจิกาขออภัย มาดูต่อเลยครับ แสนเป็น9 9บวก7เป็น16 16บวก9เป็น25 25บวก9เป็น34 34บวก9เป็น43 43บวก9เป็น52 52บวก9เป็น61 หลัก10ของเราได้แล้วพี่น้องครับ6 5 4 3 2 1จะอยู่ในหลัก10และหลักหน่วยครับแสนเหมือนกันแสนไปบวก4นะ9ไปบวก4ได้13ครับ3บวก9เป็น2 2บวก9เป็น11 11บวก9เป็น20 20บวก9เป็น29 29บวก9เป็น38หลักหน่วยของเราได้3 2 1 0 9 8ได้36ชุดแล้วผมเอาชุด เลขเด่นมาตัดผมไม่ใช้ร้อยกับหน่วยบนบวกกัน4บวก6เป็น10 10บวก9เป็น19บวก1เป็น20บวก1เป็น21บวก1เป็น22เมื่อกี้ออก4 6มา4กับ6งวดนี้ได้9012เรามาดูครับ9012ถ้าใน4ตัวนี้ถ้ามาในหลัก10จะมีแค่1กับ2หลักหน่วยครับ9012งวดนี้มาหมดเลยทั้ง4ตัวในหลักหน่วย <coughs> มาวิธีใช้ยังไงครับทีนี้ ถ้า2กับ1นี้มาวิ่งชน6ตัวนี้จะได้อยู่12ชุด แล้วทีนี้เอา6ตัวนี้มาวิ่งชน4ตัวนี้4 6 24ได้24ชุด24บวก12เป็น36เราจะได้ใช้36ตัวเต็มเลยพี่น้องครับงวดนี้ตัดไม่ได้ เพราะสูตรนี้มา9012เลยอยู่ในหลักหน่วย และถ้าเราอยากจะเน้นพี่น้องครับ ใน36ตัวนี้ และไอ้สูตรเนี้ย มันชอบจะมา2ตัว เรามาพิจารณาถ้าตัวไหนมันติด2ตัวเราก็จะเน้นตัวนั้น กรณีที่จะจับเป็นชุดโต๊ดนะครับแบบนี้น่าจะ work กว่าอ่ะเรามาดูผลก่อนพี่น้องครับจะได้เห็นมองเห็นภาพกว้างๆ16 ตุลาเราเอาข้อมูลมาใช้1พฤศจิกา7 4 3 9 5 1ออก951หลัก10คือเลข5หลักหน่วยคือเลข1เลขเด่นของเรามาตัวไหนครับมา9กับ1วันนี้36ชุดมาตัด4ชุดนี้ ตัดไม่ได้ได้36ตัวเต็ม แต่เราจะเน้นที่9012เป็นตัวหลัก มาครับ มางวดต่อไปเลย1พฤศจิกา กาแฟนิดหนึ่งครับ หลักแสนเป็น7พี่น้องครับ7บวก7เป็น14 7บวก7เป็น14 4บวก9เป็น13 3บวก9เป็น2บวก9เป็น1บวก9เป็น0บวก9เป็น9 4 3 2 1 0 9งวดนี้หลัก10ของเราได้แบบนี้ครับ เรามาดูหลักหน่วยเลยครับแสนเป็น7 7บวก4เป็น11 11บวก9เป็น10บวก9เป็น9บวก9เป็น8บวก9เป็น7บวก9เป็น6อ่ะได้แบบนี้ครับ หลัก10อยู่6ตัวหลักหน่วยอยู่6ตัวจับชนกันหมดได้36ตัวและตัดด้วยเลขเด่น วิธีทำครับให้ผมไม่เอาหลักร้อยและหลักหน่วยบวกกัน9บวก1เป็น0 0ไปบวกรหัส9 0บวก9เราจะได้9พี่น้องครับ9ไปบวก1จะได้0บวกอีก1จะได้1บวกอีก1จะได้2ได้แบบนี้ครับ ใน36ชุดนี้ถ้าติด9012จะเป็นตัวเด่นทันที012 9012มาในนี้หมดเลยพี่น้องครับ งวดนี้โอกาสที่จะมาอยู่ในหลัก10เยอะ9012 2109ครบเลยในนี้ ส่วน901งวดนี้ ถ้าหลักหน่วยมาจะอยู่ที่3ตัวนี้ วิธีใช้ครับ4 6 24เราเอา4ตัวที่เด่นในนี้มาชนตัวนี้จุดได้อยู่24ตัว12ตัวขออภัยครับ4 3 12 9012จะติดในนี้ อยู่3ตัวเอา4มาวิ่งชน3ตัวนี้จะได้12หาง แล้วถ้ากรณีที่0 1 9อยู่ในหลักหน่วยเราจะใช้6ตัวนี้ มาวิ่งชน3ตัวนี้จะได้อยู่18หาง6 3 18 18บวก2เป็น30ครับ เราจะได้ใช้อยู่30ตัวงวดนี้ มาดูครับผลที่ออกพี่น้องครับ557990หลัก10คือ9ตัวนี้ครับ หลักหน่วย0คือ0ตัวนี้ครับ และเลขเด่นของเราครับ9012มาทั้ง9ทั้ง0พี่น้องครับมา3ตำแหน่งเลยงวดนี้9ซ้ำมา2ตัว มา9กับ0 ต่อเลยครับ แสนเป็น5 5บวก7เป็น12บวก9เป็น1บวก9เป็น0บวก9เป็น9บวก9เป็น8บวก9เป็น7 2 1 0 9 8 7 5ไปบวก4เป็น9บวก9เป็น8บวก9เป็น7บวก9เป็น6บวก9เป็น5บวก9เป็น4 36ตัวทั้งหมดจับคู่ชุด2ตัวบน ตัดด้วยเลขวิ่ง4ตัวมา1ถึง2ตัว9บวก0ได้9 9ไปบวก9ได้18บวก1ได้19บวก1ได้20บวก1ได้21มาครับ890ถ้า890มีโอกาสที่มาหลัก10พี่น้องครับ890 1ครบเลยครับอยู่ในหลัก10หมดเลย8901ถ้าตัวนี้มาในหลักหน่วยจะมีแค่9กับ8วิธีใช้ครับ ใช้4ตัวนี้ มาวิ่งชน4 6 24ได้24หาง ถ้า890มาอยู่ในหลัก10นะมาวิ่งชน6ตัวนี้4 6 24ได้24หาง แล้วถ้า890นี้มาอยู่ในหลักหน่วยเราจะเอา6ตัวนี้มาวิ่งชน2ตัวนี้จะเป็น6 2 12จะได้12หาง26กี่ตัวนะ4 4 6 24ได้38ตัวครับ งวดนี้ อ่ะผลที่ออกครับ251097หลัก10คือเลข9ตัวนี้ หลักหน่วยคือเลข7ตัวนี้ มาดูเลขเด่นของเลขวิ่งของเราครับมา9กับ0ครับงวดนี้ นี่ได้แบบนี้ครับ ผมพาย้อนขึ้นมาดูในนี้งวดนี้มี4 6มา4ตัวเดียว งวดนี้ออก951มา5กับ1งวดนี้90มา9กับ0งวดนี้97มา9กับ7สูตรหลัก10นี้จะมา10กับหน่วยนะพี่น้องก็ลองพิจารณาดู งวดนี้มา4ตัวเดียวออก4 4 6เนาะมันซ้ำกัน2ตัว ส่วนงวดนี้ได้6 5 4 3 2 1ออก5 1มา5กับ1ตัวนี้ และงวดนี้4 3 2 1 0 9มาออก90มา9กับ0ตัวนี้ และงวดนี้ ออก97มา9กับ7พี่น้องครับ อ่ะพี่น้องก็ลองวิเคราะห์ดู มาครับงวดนี้ถูกครับมาดูงวดปัจจุบันพี่น้องครับขอให้สูตรเดินต่อกันแล้วกันเรามาดูครับแสนเป็น2 2บวก7เราจะได้9 9บวก9เราได้8บวก9อีกครั้งได้7บวก9อีกครั้งได้6บวก9อีกครั้งได้5บวก9อีกครั้งได้4ครับ9 8 7 6 5 4นี้อยู่ในหลัก10ส่วนหลักหน่วยที่ผมจะเอามาชนก็คือแสนเป็น2 2ไปบวก4เราจะได้6บวก9เราได้5บวก9เราได้4บวก9อีกครั้งได้3บวก9อีกได้2บวก9อีกได้1ทั้งหมด36ตัว แต่ผมจะเอาเลขวิ่งมาตัดก็คือ0บวก7ใช้หลัก10บวกหลักหน่วยบน0บวก7ได้7 7ไปบวกรหัส9ได้16 6บวก1ได้7บวก1ได้8บวก1ได้9ได้อยู่แค่นี้ ใน4ตัวนี้ผมให้เด่นตัวนี้6กับ7นะครับตัวจะเป็นตัวที่เราจะเน้นในงวดนี้6กับ7ผมว่ามันน่าจะมา1ตัวในนี้ แล้วคู่ชุดล่ะครับทีนี้ผมจับคู่ชุดให้พี่น้องดูนะ จะได้อยู่36ตัว1 2 3 4 5 6 9 8 7 6 5 4มา9มาจะได้96พี่น้องครับ96 95 94 93 92 91 86 85 84 83 82 81 76 75 74 73 72 71 66 65 64 63 62 61 56 เอ้ย 66 36 ตัวนะครับ 54 53 52 51 46 45 44 43 42 และ 41 มาครับตัวที่ผมจะให้เด่นนะ แล้วทีนี้ผมจะคัดเด่นนะครับ ถ้า 9 มา 9 6 9 1 8 6 8 2 8 1 ถ้า 7 มาพี่น้องครับ ถ้า 7 นี้ผมให้หมดเลยนะ เพราะผมชอบ 7 กับ 6 7 นี้ผมจะให้ทั้ง 6 ตัวเลยนะครับ แต่ตัวเน้นจะอยู่ที่ตัวไหนครับ อยู่ที่ 72 และ 71 ครับ นี้จะเป็นตัวเน้นนะครับ 6 ก็เหมือนกันผมวางไว้ 6 ตัวเลย ใครไม่ชอบเลขเบิ้ลตัดได้นะครับงวดนี้ผมว่าไม่น่าจะเบิ้ลอ่ะผมไม่ให้ตัวเบิ้ลก็แล้วกัน 6 5 6 4 6 3 6 2 เป็นตัวเด่นกับ 6 1 ครับ 5 6 5 1 4 6 4 1 มาครับตัวที่ผมจะให้เน้น ถ้า9มา จะมาเข้าชุด96นี้นะครับ ผมชอบ6กับ7ผมว่ามันจะต้องมา แล้วก็91 86ถ้าตัวนี้มา2ตัวเหมือนทุกเที่ยวก็จะมี96 94 98 96จะเด่นมากนะครับถ้าอยู่ในชุดนี้ถ้ามันมา2ตัว86นี้ก็จะเด่นมี8กับ6ในนี้และตัวที่ผมคาดการณ์ก็คิดว่า6กับ7ไม่รู้ตัวไหนจะมา82มี ไม่มี81ไม่มี มา7ครับ76พี่น้องครับ76ก็มี7กับ6อยู่ในนี้78 72 71 72ถ้า6เลย ตัวที่เข้าในนี้ มี6ไหนมั่งครับ โอ้โห6 6ตัดไม่ได้แล้วพี่น้องครับเพิ่ม66ไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน ผมว่าจะตัดเลขเบิ้ล66ออก ถ้า5มาจะต้องมี6กับ7 5ก็จะมาเป็น56 51 46ส่วนชุดโต๊ดพี่น้องครับ ให้เน้นเฉพาะตัวนี้นะครับตัวที่ผม ใส่สีไว้ แล้วเอาเลข0กับเลข1มาเชื่อมให้เป็นชุดโต๊ดนะครับถ้ากรณีที่96เราก็จะได้เป็น0 9 6และ1 9 6 8ก็จะเป็นเหมือนกันครับก็จะเป็น0 8 6 1 8 6เลขที่ผมจะมาเชื่อมในนี้ก็คือ0กับ1พี่น้องครับ0 1 2แต่ผมตัด2ออก อันนี้เอา0กับ1มาชนหมดเลยครับ ถ้าใครอยากจะใช้ชุดโต๊ดนะ ให้เอา0กับ1มาวางใส่ชุดนี้ อ่ะย้อนขึ้นมานิดนึงถ้า4ตัวงวดนี้3 4 5 6มา4กับ6ออก4 6ออก4 6มา4กับ6งวดนี้ได้9012ออกเลยครับออก591มา9กับ1มา2ตัว และงวดนี้9012ออกเลยครับออก990มา9กับ0และงวดนี้ครับ8901ออกเลยครับออก097มา0กับ9และงวดนี้ได้6789ถ้ามันมา2ตัวตัวที่ จะขาดไม่ได้ก็คือ6กับ7เพราะอะไรพี่น้องครับ อ่ะย้อนขึ้นมาดูอีกนิดนึง3 4 5 6 1กับ2ตัวเนี้ยตัวที่1กับตัวที่2เนี่ยมันจะไม่หลุดพี่น้องครับ ตัวที่1คือ3ตัวที่2คือ4มา4 6มาตัวที่2และงวดนี้ครับ9012ตัวที่1คือ9มาที่9มางวดนี้พี่น้องครับตัวที่1คือ9ตัวที่2คือ0ออก90มา9กับ0และงวดนี้8901ออก097มาตัวที่2คือแน่ๆ1กับ2ตัวหน้าเนี่ยมันจะมาตลอดครับและงวดนี้ถ้ามันมาอย่างที่ผมคาดการณ์ก็คือ6กับ7เมื่อ10กับหน่วยของเราได้อยู่แค่นี้ ผมก็เลยตัด6กับ7นี้มาชนตัวนี้ตัวไหนติด6กับ7ผมจะเน้นตัวนั้น อันนี้จะอยู่หลัก10นะครับ นี้หลัก10บนนี้ก็หลักหน่วยบน36ชุดที่ผมวางไว้ติด6กับ7ผมคัดออกมาให้แล้ว ส่วนตัวปีกย่อย6กับ7 7นี้อาจจะได้ใช้หมดก็ได้นะครับ7กับ6แต่ตัวเด่นมันอยู่แค่นี้ ตัวที่เลขผมหายไปคือ0กับ1พี่น้องครับผมชอบ0กับ1งวดนี้ จะอยู่ตำแหน่งไหนไม่รู้ครับ ถ้าชอบเหมือนผมก็เอา0กับ1มาเชื่อมเป็นชุดโต๊ดไปโอเคพี่น้องครับนี้คือชุด2ตัวบนตรงๆที่นำมาฝากพี่น้อง มาสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้กันก่อนจะจากกันพี่น้องครับขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับวันนี้ขอให้โชคดีครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ แคปครับ3 2 1แคปโอเคครับ